สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 27 มิถุนายน 2564 นะครับ วันนี้เป็นวันคลอดของน้องเชลินครับ
เออ
เราคลอดเวลา 9:13 นาทีครับ
แต่เดี๋ยวแม่
ก็เดินทางมาถึงโรงพยาบาลตั้งแต่6โมงเช้าครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่มีความอนุเคราะห์พามาส่ง <laughs> ก็ไม่ต้องนั่งแท็กซี่ก็ปลอดภัยนะครับ กับสถานการณ์โควิดตอนนี้ วิธีการคลอดของคุณแม่วันนี้ครับ ก็เราใช้วิธีการผ่าคลอดนะครับ บล็อกหลังนะครับ คลอดที่โรงพยาบาล B Care สายไหมนะครับ ก็เป็นโรงพยาบาลที่ผมว่าวิวแล้วดูไม่เป็นโรงพยาบาลเลยฮะ ดูเป็น โรงแรมมากกว่า ดูเป็นสถานที่พักผ่อนมากกว่านะครับ ก็ทุกคนดูแลดีครับผมนางพยาบาลต่างๆ คุณหมอ take care ดีมากครับผม ก็ตื่นเต้นนะครับ ตื่นเต้นมาก แล้วก็ได้เจอลูกแล้ว แต่ตอนนี้เราก็ไม่ได้เจอแล้วนะครับ พรุ่งนี้เช้าวันที่ 28 ถ้าเกิดคุณแม่ถอดสายน้ำเกลือ ถอดสายฉี่ได้ก็อาจจะมีโอกาสได้เจอลูกนะครับ โอเค เดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรอัปเดตเนี่ย เดี๋ยวไว้มาอัปเดตอีกนะครับ
ถ่ายรูปไหมคะ
ไม่เป็นไรผมถ่ายวิดีโอไป ได้เลยครับ
โอเคไปเดี๋ยวไปที่ห้องเด็ก
โอ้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  โอ้โห กำลังใช้พลังภายใน โอ้โห โอ้โห
พ่อเขาตั้งลูกเขาเอง อืม น่ารักนะ หลับแบบเขานอนเก่งอ่ะคุณดูรู้เลยว่าเขานอนเดี๋ยวเออบอกเออดีแล้วล่ะนอนเก่งไม่ลืม พ่อเขาบอก